สายแรกเป็นสุภาพบุรุษครับชื่อคุณฤทธิ์คุณฤทธิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณฤทธิ์ชูรักชูรสนะครับตอนนี้อยู่กับคุณหมอวันชัยขอเชิญคุณฤทธิ์ถามคำถามกับคุณหมอได้เลยครับ
ครับก็สอบถามว่าเออปัญหาในเรื่องของการการหลั่งไวครับเวลาร่วมร่วมกับแฟน
ครับ
ไม่ไม่ทราบว่า ปกติแล้วโดยทั่วไปเนี่ยมันควรใช้เวลาเท่าไหร่แต่ผมผมรู้สึกว่ามันของเราเนี่ยมันหลั่งไว แล้วก็แฟน
อ๋อ
ไม่ถึงจุด
สุดยอดนะครับ
ใช่
เอ๊ะตามมาตรฐานโอลิมปิกนี่มันควรจะกี่นาทีครับคุณหมอ ไม่ผมก็ไม่เคยจับเวลาเหมือนกัน
อันนี้อันนี้จริงๆก็มันก็มีเอ่อเป็นคำถามที่ถามกันมากนะครับแล้วก็มีวารสารทางการแพทย์หลายฉบับก็พยายามทำ
ครับครับ อืม
อ่าส่วนใหญ่ก็บอกว่าอยู่ที่ประมาณสักเอ่อห้าถึงเจ็ดนาทีขึ้นไปนะครับแต่ส่วนที่เราจะใช้ในการเป็นนิยามในการรักษาก็คือต่ำกว่าประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสอง นาที
ต่ำกว่า หนึ่งถึงสอง นาทีถือว่าไวของคุณฤทธิ์นี่สักกี่นาทีครับ
นะ ถึงหลังไว
บางครั้งก็มีนะอาการแบบสองนาทีอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็คือถ้าเป็นปัญหาคือตัวภรรยาเองไม่ถึง จุดสุดยอด
จุดสุดยอดครับ
ก็เป็นเป็นปัญหาเหมือนกันนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วมันขึ้นอยู่กับหลาย
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยนะ
ปัจจัยพูดง่ายๆ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
นะฮะ
ครับผม
ครับครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขถ้าเกิดจะแก้ไขจากตัวเรา
เออ
ต้องทำยังไง
ครับอันนี้ต้องอันนี้ต้องสอบถามอันหนึ่งอันแรกก็คือว่าเป็นมาตลอดทุกครั้งของการมีเพศสัมพันธ์ไหม
อืม
อันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับ
ส่วน เป็นครับเป็น
เป็นทุกครั้งเลยแล้วอันที่สองก็คืออายุ นะครับ
เออ
อายุก็สามสิบขึ้นไปครับ
สามสิบขึ้นไปนะครับแล้วก็การแข็งตัวมีปัญหาไหม
คุณฤทธิ์สามสิบขึ้นไป
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีปัญหาเลยนะฮะอันนี้ก็จริงๆถ้าถ้าการแข็งตัวไม่มีปัญหาเลยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากประสาทการรับความรู้สึกที่ หัวองคชาตเนี่ยไวกว่าปกติ
ความ ความ เหรอครับอ๋อ
นะฮะไวกว่าปกตินะครับพวกนี้นี่เราในทางการแพทย์จริงๆในปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มใช้ยารักษามีเหมือนกันนะครับ
อ๋อครับผม
ยาที่ใช้อยู่เป็นยาประเภทรับประทานนะครับที่เริ่มมีการใช้กันมากขึ้นนะครับเป็น
อืม
ครับผม
ยาที่เป็นเรียกว่าเราใช้ผลข้างเคียงจากยาบางตัวมาใช้รักษา
อือฮึ
นะครับอันนี้ผมคงจะพูดเรื่องตัวยาไม่ได้แต่ผมคงแนะนำนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยศัลยแพทย์ระบบปัสสาวะเนี่ยที่เราก็มีการประชุมวิชาการแล้วก็มีการพูดเรื่องนี้กันไปบ้างนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆท่าน
ค่ะ
นะก็รู้เรื่องตัวยาอันนี้ผมก็คงแนะนำให้ไปที่โรงพยาบาลซึ่งมีศัลยแพทย์ระบบปัสสาวะอยู่นะครับให้ไปรักษานะครับไปคุยกับคุณหมอเขา
อ๋อต้องไปหาคุณหมอ
ค่ะ
นะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าทุกคนหมอหลายหลายหลายท่านเนี่ยรู้เรื่องนี้พอสมควรแล้วนะครับน่าจะให้การรักษาได้เหมือนกัน
ค่ะ มันมีวิธีเรื่องการดูแลอื่นๆด้วยไหมคะในระหว่างนี้ระหว่างที่ยังไม่ได้ไปพบคุณหมอแล้วยังไม่ได้ใช้ยาช่วยในเรื่องในเรื่อง หลั่งเร็วหรือเรื่องอันเนี้ยค่ะ
อันนี้ก็อย่างอย่างที่ตะกี้คุยกันก่อนนั่นก็คือการขมิบช่องคลอดไอ้ที่ว่าผู้หญิงขมิบช่องคลอดแล้วก็สอนให้ว่าลองขมิบอ่าเหมือนกับกั้นปัสสาวะดู
ค่ะ
อืม
อืม
ขมิบบ่อยๆอย่างเงี้ยลองดูจะช่วยได้ไหมแต่อันนี้คือเราไม่มีตัวเลขบอกนะว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผลแ
ค่ะ อ่า แต่อาจ
ครับ
ต่ก็มีคนใช้กันอยู่เป็นการฝึกอย่าง
จะเป็นการฝึกอย่างหนึ่งอืม
ครับ
หนึ่งให้
อืม
ให้การควบคุมการหลั่งนี่ดีขึ้น
ค่ะ
เราส่วนใหญ่เราแนะนำว่าคือระหว่างที่มีเพศเออระหว่างที่ประกอบกิจทางเพศอยู่ถ้าใกล้แล้วเนี่ยให้หยุด
ค่ะ อืม
แล้วรอให้องคชาตอ่อนตัวลงสักครึ่งหนึ่งก่อน
อื
นะครับแล้วค่อย
แล้วขึ้นไปใหม่
ม
ทำใหม่
อ่า
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เป็นการฝึกแต่ผมว่าอันนี้ค่อนข้างจะทรมานกับเพศหญิง
ค่ะ อืม
นะครับกับฝ่ายหญิงฝ่ายภรรยาหรือตัวผู้ชายเองที่ว่าบางทีก็อั้นไว้ไม่อยู่ก็เป็นได้นะฮะ
อืม จริง
อืม
อันนี้เป็นการรักษาที่ก่อนหน้าที่เราจะใช้ยาเราก็แนะนำคนไข้ให้ให้ทำวิธีนี้
ครับ
นะครับ
อืม
นะฮะ
ทีนี้เวลาเวลาปกติอย่างนี้เรียนถามอาจารย์นิดนึงว่าปกติเวลาไปหาคุณหมอนี่ไปทั้งคู่ไหมคะอย่างคุณหมอทางเดินปัสสาวะชายเวลาไปคุยกันเรื่องแก้ปัญหาเรื่องหลั่งไวเนี่ยค่ะ
ก็
จริงๆปัญหาทางเพศที่มาปรึกษาเราเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปทั้งคู่ก็ดีแต่ว่าในประสบในประสบการณ์ในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับเพศชายฝ่ายชายมักจะไปหาเราโดยไม่มีตัวภรรยาไปด้วยเพราะว่าค่อนข้างจะอาย
ค่ะ เราผู้หญิงก็ไปหาคุณหมออีกท่านหนึ่ง
นะครับแล้วก็ฝ่ายหญิงบางทีมาเป็นมาก็คู่ก็มีแล้วเราก็จะจับแยกในการซักประวัติ
อ่า
ในการซักประวัติทั้งสองฝ่ายเพราะว่าผมว่าประวัติแต่ละคนให้จะไม่เหมือนกันในการวิเคราะห์โรค
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
อืม